สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของโชคลาภโอกาสวาสนา ทิศทางแนวทางชีวิตมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ท่านมีจุดเด่น จุดแข็งคือความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ชีวิตการสร้างโอกาสใหม่ๆสร้างสิ่งที่ดีรวมทั้งมีแนวโน้มที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเรื่องราวโอกาสใหม่ๆอย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่าข้อที่ควรระวังมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์เป็น Magician Magician คือองค์ประกอบของคนที่จะได้รับความสำเร็จ โอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตได้เกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับมันมีเรื่องที่อาจจะขึ้นอยู่กับจิตใจของท่านมากกว่า ท่านมีความรู้ความสามารถมีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวเองสร้างอาชีพการงานให้ได้รับความสำเร็จให้มีโอกาสให้ได้มีความรุ่งเรืองมีคนยอมรับในความรู้ความสามารถเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวบอกเล่าประสบการณ์หรือไม่ก็ศึกษาเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆที่มีเรื่องของความเล้นเร้นลับอยู่ด้วยนะครับ รวมทั้งแนวโน้มที่ท่านจะพัฒนาตัวเองให้ได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงของชีวิตก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งสิ่งที่ไม่น่าเชื่อสิ่งที่มีความน่าอัศจรรย์น่าตื่นเต้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในวงจรชีวิตของท่านนะครับจุดที่อาจจะมีปัญหาคือคำว่าใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้นมีความทิฐิสูงประมาณนี้นะครับและก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัวเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปหรือไม่ก็อาจจะยังอยู่ห่างไกลกันด้วยในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองกันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็น สามดาบนะครับสามดาบคือปัญหาทีนี้ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาท ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องใจเย็นๆอย่าทำอะไรโดยขาดเหตุผลหรือว่าใจร้อนนะครับเพราะว่านั่นอาจจะส่งผลกระทบต่องานต่ออะไรอีกหลายๆอย่างด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น เจ็ด ถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือเรื่องของความคิดนะครับท่านอาจจะมีความคิดที่ยังตัดสินใจไม่ได้สับสนซ้ำซากอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับซึ่งก็จะส่งผลเสียได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น แปดดาบนะครับแปดดาบคือปัญหาที่ยังต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเรื่องของงานเรื่องของการเงินภาระพันธะอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งท่านยังหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านยังต้องดูแลรับผิดชอบในช่วงนี้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของคนที่มีแนวโน้มที่จะได้รับความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆมีชื่อเสียงมีคนยอมรับมีงานมีรายได้ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมทั้งจะมีโชคลาภมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับแต่จุดที่อาจจะมีปัญหาคือเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทหรือไม่ก็อาจจะมีความคิดบางเรื่องที่ยังสับสนอยู่กับเรื่องเดิมๆซ้ำซากที่หาทางออกไม่เจอรวมทั้งเรื่องของปัญหาภาระพันธะข้อผูกมัดบางอย่างที่ยังต้องรับผิดชอบในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ จะมีการเดินทางมีการติดต่อสื่อสารสร้างงานสร้างอาชีพ ที่ยังต้องรับผิดชอบ มุ่งมั่นอดทนและก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับแต่โอกาสของท่านเริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสี่ดาบนะครับสี่ดาบคือปัญหาบางอย่างบางเรื่อง ที่กำลังคลี่คลายอดทนรอคอยการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตทั่วๆไป รวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์บางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ยังอยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูดูแลสุขภาพนะครับส่วนนี้ก็ต้องอดทนและใจเย็นๆเพื่อที่ท่านจะผ่านปัญหาต่างๆไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นสองดาบสองดาบคือการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลง มีเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าท่านจะทำงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับท่านยังสามารถสร้างงานได้ติดต่อกับลูกค้าเจรจาตกลงพบปะกันได้แม้ว่าท่านจะทำงานทางด้านออนไลน์ด้วยนะครับท่านก็ยังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอนะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาอาจจะอยู่ที่ คำว่าผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาจากความใจร้อนการที่ไม่รอบคอบจะตัดสินใจอะไรในวันนี้ก็ขอให้มีความรอบคอบไม่ประมาทด้วยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นอัศวิน อัศวินดาบนะครับอัศวินดาบคือความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานความอดทน เป็นส่วนสำคัญนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับคืออดทนแก้ไขปัญหาเดินหน้าต่อไปบางคนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนก็จะย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยด้วยในช่วงนี้ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น The World The World คือโอกาสดีมากนะครับโชคลาภบรรยากาศใหม่ๆเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยโอกาสอยู่ในช่วงนี้ท่านมีแนวโน้มที่จะได้รับความสมหวังนะครับการงานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับโชคลาภก็จะเริ่มดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องมานะพยายามมุ่งมั่นอดทนเรียนรู้พัฒนาตัวเองและบางคนก็ต้องมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานมีการติดต่อการสื่อสารเจรจารวดเร็วขึ้นก็ต้องทำด้วยความรอบคอบและต้องใจเย็นๆป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งการฟื้นฟูสุขภาพการที่ท่านจะมีปัญหาต่างๆแต่ยังสามารถจัดการผ่านพ้นไปได้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่อย่างไรก็ตามโอกาส โอกาสของความสำเร็จโอกาสของโชคลาภโอกาสของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเริ่มดีขึ้นนะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้ดีมากๆด้วยนะครับงานเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตเริ่มดีขึ้นโชคลาภหมุนเข้ามาครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ เรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆยังต้องทำยังต้องรับผิดชอบใจเย็นๆมีเหตุมีผลแล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับโอกาสด้านอื่นๆเริ่มดีขึ้นนะครับแต่อาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างที่ยังต้องรอคอย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ หนึ่ง ราชาดาบนะครับขออภัยราชาดาบคือ เรื่องของสติปัญญาเรื่องของความรู้ความสามารถเรื่องของประสบการณ์ชีวิตเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆวันนี้นะครับพี่น้องชาววันอังคารยังต้องอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจการลงมือทำการแก้ไขปัญหาและก็สติปัญญาใจเย็นๆแล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่องานการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เรื่องของการติดต่องานใดๆก็ตามนะครับมีโอกาสที่ท่านจะค่อยๆผ่านพ้นอุปสรรคได้ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับเป็นเรื่องของโอกาสบรรยากาศดีที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับการติดต่องานการพบปะกับผู้คนเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคได้จะมีบรรยากาศของความสมหวังมีความเข้าใจที่ดีต่อกันแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินี ถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือ งานดี งานมีความสมบูรณ์มีความมั่นคง การเงินดีทรัพย์สินรายได้ดี ส่วนนี้นะครับดีมากนะครับแต่ว่าท่านอาจจะยังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของความรักรอคอยส่วนที่จะมาเติมเต็มเข้ามาทางด้านจิตใจของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คาดหวังอะไรสักอย่างหนึ่ง คนรักของท่านอยู่ไกลๆที่ยังรอวันที่จะมาพบเจอกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับโอกาสของท่านมาพร้อมกับโชคลาภมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องใช้สติปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหาเรียนรู้พัฒนาใจเย็นๆมีเหตุมีผลแล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้และมีความสำเร็จนะครับสร้างบรรยากาศใหม่ๆได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นการติดต่องานการเจรจาตกลงต่างๆจะประสบความสำเร็จนะครับวันนี้การงานดีการเงินดีทรัพย์สมบัติรายได้ต่างๆมีอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจ บางคนนะครับอาจจะมีปัญหาเพียงแค่เรื่องของการรอคอย ส่วนที่จะเข้ามาเติมเต็มในจิตใจของท่าน คนรักความรักอาจจะยังไม่พร้อมไม่ลงตัวเท่าไหร่นักนะครับ แต่โอกาสโชคลาภดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหา อุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้มีดวงของจักรพรรดิ ดวงของคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้พลิกชีวิตตัวเองได้พบกับความรุ่งเรืองรุ่งเรืองแล้วก็มั่นคงงานเงินความรักด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Temperance นะครับ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับท่านที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องของการงานเรื่องการเงินความรักช่วงนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะได้งานทำนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการซื้อการจ้างการค้าขายการติดต่องานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของโอกาสทางการเงินก็จะดีขึ้นรายรับเริ่มหมุนเข้ามานะครับส่วนประเด็นความรักก็เริ่มดีนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่จะสมหวังครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยคือเรื่องของความรอบคอบนะครับวันนี้อดทนรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับบางเรื่องก็ต้องศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจปัญหาต่างๆแล้วก็ลงมือทำดูเหมือนว่าดวงของท่านก็อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานการเงินความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น จักรพรรดินะครับ Emperor ผู้ยิ่งใหญ่จะมีความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรือง ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับจะได้รับผิดชอบบริหารงานใหญ่โตขึ้นมีความสำคัญมากขึ้นชีวิตมีพร้อมทั้งอำนาจวาสนาบารมีด้วยนะครับหรือไม่การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมากๆด้วยในช่วงเวลานี้นะครับเส้นทางของการเงินก็จะดีขึ้นโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆก็เริ่มเปิดกว้างขึ้นมาด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักช่วงนี้ชาววันพุธ ดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยความรักอยู่ก็จะสมหวังนะครับบางคนมีความรักกำลังดีมากกับชาวต่างชาติด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือการพลิกชีวิตนะครับวันนี้ดวงดีพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เพียงแต่ว่าบางเรื่องนะครับอาจจะเกิดขึ้นมาปุบปับกระทันหันพี่น้องชาววันพุธนะครับถึงจุดเด่นอยู่ที่ความเข้มแข็งการเปลี่ยนแปลงก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของจักรพรรดิที่จะประสบความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์ความมั่นคงด้วยอำนาจวาสนาบารมีทรัพย์สินรายได้ชื่อเสียงเกียรติยศความรักดีขึ้นสิ่งที่เคยมีปัญหาสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าบางเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพุธก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีวันนี้นะครับดวงดีมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องของความสำเร็จสมหวังสิ่งที่รอคอยมานานๆวันนี้ได้รับโอกาสดีมากนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสองไม้เท้านะครับสองไม้เท้าคือโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็การสานต่อสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้เกิดความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมรวมทั้งอาชีพอิสระอาชีพเสริมก็จะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับจะมีบรรยากาศใหม่ๆของการทำงานมีคนเข้ามาร่วมงานใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่างานประจำหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเงินก็จะดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับวันนี้รับเงินค่าตอบแทนกำไรผลประกอบการต่างๆเริ่มดีมากๆขึ้นมาด้วยนะครับส่วนประเด็นความรักก็จะสมหวังใครที่รอคอยความรักอยู่วันนี้ความรักดีมากด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะครับคนที่รอคอยโอกาสนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญวันนี้เริ่มต้นลงมือทำงานสร้างงานสร้างอาชีพหรือไม่สิ่งที่รอคอยอยู่จะสมหวังนะครับการงานด้วยการเงินด้วยความรักก็เริ่มต้นได้ดีในวันนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหกไม้เท้านะครับสิ่งที่รอคอยนานๆรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นงานก็จะดีขึ้นมีการเจรจาตกลงงานใหม่ๆด้วยการว่าจ้างงานใหม่ๆเข้ามาด้วยมีการวางแผนการจัดการการงานได้ดีขึ้นสานต่องานที่ดีอยู่แล้วให้เกิดความมั่นคงต่อไปได้นะครับคนที่สมัครงานไว้คนที่สอบเพื่อที่จะบรรจุเข้าทำงาน คนที่ รอคอยโอกาสต่างๆก็จะสมหวังนะครับเงินก็จะดีขึ้นความรักดีขึ้นนะครับคือสามส่วนนี้เริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสามเหรียญนะครับวันนี้โชคลาภก็ดีไม่เลวนะครับวันนี้โอกาสที่ท่านจะได้รับเงินมีมากขึ้นมีเข้ามาเรื่อยๆเป็นเงินที่หมุนเข้ามาตลอดนะครับบางคนไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงก้าวสู่ความสำเร็จอย่างมีความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักการเริ่มต้นงานใหม่ๆการที่จะมีบรรยากาศใหม่ๆของการทำงานเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีกิจกรรมเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้ส่งให้งานของท่านมีความโดดเด่นมีความมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็จะดีขึ้นนะครับรับเงินมาจากหลายทางทีเดียวความรักดีมากๆเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งโชคลาภโอกาสรับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้งานเงินความรักดีนะครับแต่ว่าปัญหาบางเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาด้วยระวังในส่วนนี้ครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามถ้วยสามถ้วยคือความสมหวังในสิ่งที่รอคอยการงานสำเร็จเป็นรูปธรรมไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่แล้วงานใหม่ที่รอคอยมีความ มั่นคงขึ้นนะครับมีงานเข้ามาตลอดการเงินก็ดีขึ้นมีรายรับรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจคนที่รอคอยเงินจะสมหวังเรื่องของความรักวันนี้ดีมากด้วยนะครับจะมีงานเลี้ยงมีงานที่คนเข้ามาร่วม งานกันเยอะๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ทำบุญสร้างกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะมีส่วนสำเร็จมั่นคงขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองเป็นหนึ่งดาบนะครับหนึ่งดาบคือการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาวันนี้มีทางเลือกให้ท่านต้องเลือกด้วยนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะต้องตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างซึ่งจะมีผลต่อชีวิตท่านต่ออนาคตของท่านนะครับก็ต้องใช้สติปัญญานะครับคิดให้รอบคอบแล้วก็เลือกในสิ่งที่ท่านพอใจมุ่งมั่นและเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับมี Tower อยู่ในตรงจุดนี้ด้วย Tower คือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่ควบคุมได้นะครับควบคุมไม่ได้เหตุการณ์บางเรื่องบางอย่างเราไม่สามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เพราะฉะนั้นอาจจะเจอเรื่องแบบนี้ต้องระมัดระวังต้องรอบคอบการเดินทางการขับรถการที่จะทำอะไรก็ตามขอให้ มีสติไม่ประมาทด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้โอกาสโชคลาภเริ่มมีเข้ามานะครับรวมทั้งบรรยากาศดีๆลูกน้องลูกหลานบริวารมีส่วนส่งเสริมซึ่งกันและกันทำสิ่งที่ดีเติมคุณค่าไม่ว่าจะเรื่องของรายได้การเงินเข้ามาด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนารอคอยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักวันนี้มีเรื่องต้องตัดสินใจมีเรื่องต้องทำแล้วก็มุ่งมั่นก้าวสู่ความสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องระมัดระวังปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทเพื่อที่เราจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์สถานการณ์ในรูปแบบนั้นด้วยนะครับมีโชคลาภมีบรรยากาศดีๆเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้งานเงินดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้คนทำงานประจำ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการย้ายงานได้ย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้เพื่ออนาคตเพื่อสร้างความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสามไม้เท้านะครับนี่ก็เรื่องของการงานที่ดีขึ้นท่านมีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆทำสัญญามีข้อเจรจาที่ตกลงกันได้มีเงื่อนไขใหม่ๆเข้ามามีการลงทุนร่วมกันด้วยหรือไม่ก็จะเป็นการสร้างอาชีพเสริมเติมเข้ามาในช่วงเวลานี้บางคนก็มองไปไกลๆถึงการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินมีค่าตอบแทนมีกำไรจากการค้าขายมีผลประกอบการที่ดีหรือไม่ก็จะมีเงินลงทุนใหม่ๆหมุนเข้ามาด้วยนะครับเรื่องของโอกาสความรักดีขึ้นจะมีแนวโน้มที่ท่านจะได้พบเจอคนรักของท่านด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นหนึ่งเหรียญเส้นทางการเงินเริ่มดีขึ้นใครที่รอคอยเงินอยู่นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนั้นด้วยนะครับถึงจะไม่เยอะแต่ได้มาแล้วมีความสุขมีความพอใจนะครับบางคนก็จะเปิดเส้นทางการเงินให้มีความลื่นไหลมีสภาพการเงินที่หมุนเข้ามาตลอดด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นเก้าเหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภการเงินด้วยนะครับมีโอกาสรับเงินพี่น้องชาววันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้เส้นทางการงานการเงินความรักดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์จะมีโอกาสใหม่ๆมีการทำสัญญามีการเจรจามีข้อตกลงใหม่ๆของการงานเข้ามาหรือไม่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงงานย้ายที่ทำงานเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้รวมทั้งสร้างอาชีพเสริมเติมเข้ามาเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก็ได้นะครับวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นใครที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของรายได้กำไรผลประกอบการหรือไม่เงินที่รอคอยอยู่สักก้อนหนึ่งก็มีโอกาสที่จะได้รับมาด้วยนะครับ รวมทั้งโอกาสความรักวันนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับโชคลาภวันนี้ก็ยังเป็นจุดเด่น มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามานะครับจากโชคลาภด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้มหากพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสมหวังมีความร่ำรวยมีความรักที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ